ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนด้วยครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยด้วยครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับ สตาร์ทรถเลย วันนี้บูมน้อยจะเดินทางไปที่ บ้านกกอก กกอกสเตชันกกอกซิตี้นะครับผม วันนี้เราจะไป หาอะไรกินกันนะครับ พอดีนัดกันกับแม่สาวิตรีไว้นะครับ ว่า เราจะไปพักผ่อนหาอะไรอร่อยๆกินนะครับ มาดูว่ามีใครไปบ้าง นี่น้องจอยน้องฟาง
สวัสดีค่ะ
สวิดาปาแต่งตัวอันนี้น้องโมด
เรียกทีม
โอ้โห รุ่นนี้เรียกน้อง โอ้โหแต่งตัวเหมือนแบบโอ้กูว่าเป็นดาราเกาหลี เสือข้อเตาข้ออย่างเนาะ
ทีมแอดมิน
ทีมแอดมิน
ทีมแอดมินนะครับ นี่แอดมิน3นะครับ
ไม่ได้นัดหมายเนาะ
แอดมิน3ลูกค้า2คนยอก โอเคเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันเลยเดี๋ยวมาดูว่า มีใครฝากอะไรไปบ้างจอย มีใครฝากอะไรไปบ้างมานี่ลูก
มีพี่มิลาค่ะ
พี่มิลา
ฝากเสื้อ
ฝากเสื้อ
ค่ะเสื้อไหมพรมให้ แม่สาป้าถอนเจส้มโอค่ะ
อันนี้เนาะ
อยู่ข้างในค่ะแล้วก็พี่หวานใจกรรมกร
อ๋อ อ๋อวันนี้ขอบพระคุณพี่หวานใจกรรมกรเอากางเกงไป10ตัวป่ะ
ไอ้ กี่ตัวนะ เออชุดเดทไหมพรม
ชุดเด่นไหมผม อ๋อ
แล้วก็กางเกงด้วย
แล้วก็กางเกงนะครับอ๋อสาธุบุญกับพี่หวานใจกรรมกรนะครับฝากเข้าไปกดติดตามช่องหวานใจกรรมกรนะครับเป็นช่องพันธมิตร นะครับผมเป็นช่องพันธมิตรที่ขับเคลื่อนความจริงนะครับเกี่ยวกับ คดีน้องนะครับแล้วก็พี่หวานใจก็ ดีดีกับแม่สาวิตรีนะครับวันนี้พี่หมวยนะครับ แล้วก็ขึ้นรถแล้วนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ บ้านกกอกนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับวันนี้บุมก็ หยุดร้าน1 วันนะครับ ก็หยุดร้าน1 วันนะครับ ลืมอย่างบัว น่าจะไม่ลืมนะครับนะเห็นบอลืมสายซับ ลืมสายซับโทรศัพท์ สั่งความตัว
สิลืมมันจะไปเอาจะเนาะ
ไอโฟนเอ้า ไม่ได้ไปเอากาแฟไหม ไปเอากาแฟสั่งกาแฟไว้พอดีบุมไลท์สั่งกาแฟไว้5 แก้ว จอยกินหนังดุก
แล้วก็กินกาแฟ
ไอ้สั่งอะไรให้ไหม
ชาเขียว
สั่งชาเขียวกับ โกโก้ มีชาเขียวมีโกโก้มีชานม
ขอบคุณค่ะ
ชาเขียวโกโก้ ชานมนะครับ
ปิ๊กมันกินอย่าง พี่กำลังกิน
เอาปิกมาน้ำอยู่ป่ะเอาปิกมาด้วยนะครับ
ว่า สวัสดีค่ะ
นะครับหอดกล้องวายลูก
เพื่อน เพื่อน
ก็กล้องสาดไส้นี่วายปั๊บหลวด
ไปเอาแม่
ยังกระจอย
เพื่อนจอย
เออเพื่อนใจเบ้ย
สายสัตว์วะ
สายชาร์จไอโฟนจอยแล่นไปเอาให้ลูกจะเขา ไปลืมสายชาร์จไปน้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวไปเอาเอง มันลงไง
สายชาร์จ มีพาวเวอร์แบงค์แต่บ่มีสาย เงินไหล โอ้ย ลืมหลายลืมหลังพี่น้องครับผม โอเคนะครับ โอเคอยู่นี่สามรอบเนาะ เจอกันที่บ้านกกอกนะครับผม สวัสดีครับ